สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอกครับ พบกันในรายการนักปฏิบัติธรรมก็คุยกันนะครับ วันนี้ก็ฉายเดี่ยวมาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หัวข้อเรานะครับก็จะมาคุยกันเรื่อง นั่งสมาธิแล้วเนี่ย มีตึงๆที่หน้าผาก ใช่ตาที่3หรือไม่ นะครับ เดี๋ยวผมต้องขยายความอันนี้ก่อนนะครับว่าถ้าตาที่3เนี่ยหมายถึงทวารตาทิพย์นะครับหรือว่า ทวารตาทิพย์ หรือตาในนะครับอันนี้นะครับอันนี้ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับอาการตึงๆที่หน้าผากเนี่ยบางทีเราอาจจะเคยเห็นรูปของคนที่มี3ตาแล้วเขาก็มีตาตรงหน้าผากใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะครับ นะครับถ้าในที่นี้หมายถึง มันจะมีธาตุดินเกาะอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะเป็นตึงๆอยู่นะครับถ้าเป็นธาตุดินนะมันจะเป็นลักษณะแข็งนะครับ แข็งนะครับเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นธาตุดินอยู่นะครับอันนี้ที่เขาต้องมาร์กจุดให้เราเนี่ยเพราะว่าเหตุเพราะว่าเราเหม่อ หรือเราเริ่มเคลิ้มหรือเราเริ่มเหม่อนะครับเพราะว่าบางทีเนี้ยเราเข้าไปแล้วเราไม่ได้เอาสติไปวางไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งเลยครับเราปล่อยมันนิ่งๆเฉยๆว่างๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้คือ จิตไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับ อันนี้ถ้าหากว่าเราปล่อยนิ่งๆว่างๆเม่อๆไปงี้เรื่อยๆนะครับ ลอยๆอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ สิ่งที่คุณจะเจอก็คือสมมุติถ้ามีเสียงอะไรดังๆขึ้นมา หรือมีอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นคุณจะนั่งหลับตาอยู่ใช่ไหมครับคุณทำสมาธิคุณนั่งหลับตาอยู่ถ้าหากว่าคุณได้ยินเสียงอะไรนะครับตรงข้างๆเนี่ยคุณจะตกใจทันทีครับมันจะตกใจง่ายครับลักษณะแบบนี้คือลักษณะของอาการเหม่อเคลิ้มนะครับ เหม่อแบบนี้นะครับเหม่อนะครับเหม่อกับเคลิ้มนี่เคลิ้มเนี่ยหนักกว่าเหม่อเหม่อเนี่ยคือ มันอาการคล้ายๆกับคุณกำลังจะนอนหลับ นะครับคล้ายๆกับคุณกำลังจะนอนหลับแบบนี้นะครับ อันนี้พอแล้วคุณเหม่อเคลิ้มแบบนี้เป็นไงครับมันจะทำให้คุณตกใจง่ายนะครับเพราะนั้น สิ่งหนึ่งที่ นักปฏิบัติเนี่ยจะเจอก็คือ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราไม่มาร์กจุดให้แบบให้มันมีธาตุดินให้เราเกาะได้นะครับ เราก็จะไม่มีที่เกาะเพราะฉะนั้น เทวดาพรหมที่เขาเป็นผู้ดูแลคุณอยู่นะครับเขาก็เลยบอกโอ๊ยทางงานเอางี้แล้วกันเราก็หาจุดอะไรมา mark ไว้ให้เขาสักจุดหนึ่ง นะครับแล้วให้คุณเกาะจุดนี้ไปเอาสติไปรู้สึกอยู่ที่จุดนี้นะครับมันจะแบบมันรู้สึกมันจะตึงมันจะแน่นเลยเห็นไหมว่าตรงนี้มันจะทำให้คุณเกาะเขาเรียกว่าเกาะแบบนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนเกาะเหมือนในสติปัฏฐาน4ก็คือเกาะกาย นะครับเกาะกาย เกาะกายคราวนี้มันจะแน่นตึงอยู่อย่างนั้นเลยนะครับมันจะแน่นตึงอยู่นะครับคราวนี้คุณก็เอาสติไปเกาะตรงนั้นเลยครับไปรู้สึกอาการตึงๆอย่างนั้นนะครับ กำสติให้มันแน่นนิดนึงนะครับแล้วคุณจะเห็นแล้วโอ้โหสติมันจะชัดเลยคราวนี้ถ้าคุณรู้สึกอย่างต่อเนื่องนะครับ ลักษณะแบบนี้ไม่ได้ผิดกติกานะครับก็เป็นหนึ่งในอยู่ในสติปัฏฐาน4ในการเกาะกายเหมือนกันนะครับ มันคล้ายๆกับเหมือนกับคุณรู้ลมหายใจ รู้สึกถึงลมหายใจแต่ว่าคุณไม่ได้รู้สึกถึงลมหายใจแล้วคุณก็เอาตึงๆตรงนั้นไปแทนเท่านั้นเองนะครับเป็นอาการรู้สึกทางกายนะครับเย็นร้อนอ่อนแข็งแบบนี้นะครับแต่ถ้าในระดับที่ซับซ้อนไปมากกว่านี้นะครับ มันจะมีความร้อนเกิดขึ้นก็ได้ความร้อนเนี่ยถ้าใครเจอเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำให้เคลิ้มนะครับ อย่างเช่นเวลาคุณเคยไปไหว้พระเก้าวัดไหมครับตอนช่วงเช้าๆเนี่ยอากาศดีๆเป็นไงครับ อุณหภูมิลดหน่อยประมาณสัก 25-30 องศาที่คุณก็กำลังจะแบบสบายเลยถูกต้องไหมมันจะตื่นตัวถูกต้องไหมอันนี้เขาเรียกว่าอุตุเป็นเหตุนะครับ อันนี้พอคุณไปไหว้พระโอ้เริ่มไหลวัดขึ้นแล้วตอนช่วงบ่ายเป็นไงครับอุณหภูมิมันสูงขึ้นเป็นไงครับ37 38บางทีดันไป40เป็นไงครับโอ้คุณเริ่มร้อนถูกต้องไหมครับอันนี้พอคุณร้อนเสร็จปุ๊บพอคุณไปไหว้เสร็จปุ๊บคุณขึ้นรถเจอแอร์เย็นๆเป็นไงครับเกิดอะไรขึ้น อากาศมันดิบกันมากถูกต้องไหม อุณหภูมิสูงร้อนอยู่ปุ๊บมาเย็นปุ๊บอุณหภูมิต่ำลงเลยเป็นไงครับ เคลิ้มหลับทันทีเลยเห็นไหมเพราะว่าความร้อนที่อยู่ในร่างกายเรามันสะสมมาถูกต้องไหมมันทำให้คุณเคลิ้มเห็นไหมตอนช่วงหรือบางอย่างอย่างเช่น ธาตุไฟที่เกิดในการย่อย ธาตุไฟที่เกิดในการย่อยอาหารเห็นไหมครับ มันก็ทำให้คุณเป็นไงครับเหม่อเคลิ้มได้เหมือนกันอันนี้แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะจับยากต้องใช้กำลังสติค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าในหัวข้อรายการในวันนี้นะครับก็คือนั่งสมาธิแล้วมีอาการตึงๆเนี่ยที่หน้าผากเนี่ยไม่ใช่ตาที่3นะครับ เขามาร์กจุดไว้ให้คุณเพราะว่าคุณจะเริ่มเหม่อเคลิ้มแล้วนะครับเอาสติไปรู้สึกตรงนั้นนะครับคราวนี้ผมจะให้คุณทดลองนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องการอาการที่ตึงๆที่หน้าผากเพราะบางทีโอ้โหมันตึงมากมันหนักมันมึนมันตึงมันอึนมันไม่ไหวนะครับ ถ้าคุณฝึกสมถะให้คุณเอาสติอยู่ที่ลมหายใจสมมติถ้าคุณจับอานาปานสติหรือจับลมนะครับเอาสติอยู่ที่ลมอย่างต่อเนื่องโฟกัสอย่างเดียวเลยครับให้สติเห็นลมชัดๆเลยนะครับลมเข้าเย็นลมออกอุ่นนะครับ ส่วนการวางตำแหน่งสติคุณก็ไปศึกษาในนะครับในกลุ่มมีสอนอยู่นะครับ คุณเอาสติไปจับให้อย่างต่อเนื่องแม้แต่ลมเพิ่มความเร็ว ขึ้นเรื่อยๆสติตามทันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงจุดที่เร็วสุดแล้วครับ ลมเย็นๆนะครับตอนคุณหายใจเข้านะครับค่อยๆลดความเร็วลงแบบนี้นะครับสติคุณตามอย่างนี้อยู่ต่อเนื่องเลยนะครับจนแบบลมมันหยุดแล้ว สติก็รู้ว่าลมนั้นเนี้ยหยุดแล้ว หยุดเสร็จปุ๊บลมกำลังจะเริ่มเคลื่อนออกเป็นลมอุ่นๆเคลื่อนออกไปนะครับสติก็ตามทันได้อยู่นะครับแบบนี้นะครับจนค่อยๆลมค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับลมอุ่นค่อยๆเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วสติก็ตามอยู่นะครับจนถึงจุดสูงสุดของความเร็วแล้วนะครับ ลมค่อยๆลดความเร็วลงสติยังตามทันอยู่นะอยู่อย่างต่อเนื่องไม่หลุดเลยนะครับ จน ลมอุ่นหยุดลงสติก็รู้สึกว่ามันค่อยๆหยุดค่อยๆหยุดหยุดจนลมหยุดแล้วโอเคเห็นลมหยุดแล้วสติเห็นลมหยุดชัดแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บค่อยๆวนลูปแบบนี้อากาศเย็นๆเข้าไปถ้าคุณทำแบบนี้ได้สติตั้งมั่นแบบนี้นะอย่างต่อเนื่องนะครับ อาการ ตึงที่หน้าผากจะไม่เกิดขึ้นเลยทันที เพราะว่าเป้าหมายก็คือเขาให้คุณเอาสติไปเกาะอยู่ ที่จุดใดจุดหนึ่งเท่านั้นแต่เผอิญคุณไปนั่งเสร็จแล้วคุณปล่อยเคลิ้มคุณปล่อยล่องลอยเหม่อลอยไปแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับข้างในเขาก็ช่วยหน่อย มาร์กจุดไว้นิดนึงมันไม่ใช่อาการตาที่3นะครับ นอกเรื่องนิดนึงนะครับตาที่3เนี่ยมันเรื่องเกี่ยวกับทวารตาตาทิพย์นะครับ อันนี้มันคนละเรื่องกันนะครับ ก็วิธีการฝึก ตาทวารทิพย์นะครับตาทิพย์นะครับคุณต้องสำรวมตาดีๆ ต้องสร้างตาให้เป็นกุศลให้ได้มองยังไงให้เป็นกุศลคุณก็ไปหาวิธีเอาแล้วกันนะครับแล้วก็มองยังไงนะครับที่มันเป็นบาปอกุศลของเราเนี่ยละคลายซะนะครับคุณถึงจะได้ทวารตานี้มันก็เกี่ยวเนื่องไปกับเรื่องของศีลห้าด้วย นะครับเอาศีลห้าเป็นเบสิกพื้นฐานก่อนนะ ส่วนศีล8ศีลปาฏิโมกข์เนี่ยโอ้โหมันจะซับซ้อนมันละเอียดอ่อนยิ่งกว่านี้คุณสำรวมหนักยิ่งกว่านี้นะครับ โอเคฮะถ้างั้นก็เอาคร่าวๆแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่า สรุปสั้นๆง่ายๆนั่งสมาธิแล้วมีอาการตึงที่หน้าผาก ไม่ใช่ตาที่3นะครับแต่เกิดจากอาการเหม่อเคลิ้มของคุณนะครับ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอบพระคุณ YouTube Member ทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนกลุ่มสมาธิและรูปฌานนะครับ ทุกท่านนะครับรวมถึงท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ท่านที่กดYouTube Thanks มาด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
หมู่ชนทนเห็นทุกข์ หวังความสุข นิจนิรันดร์ หมู่หนึ่งรู้แจ้งพลัน นามสมาธิ รูปฌาน วิชาสามแขวคล่อง ดุจเรือล่อง ท่องสราน ทางเอกสู่นิพพาน นำบริวารปราดทุกข์ไกล